สวัสดีครับ วันนี้กับเมนูแกงคั่วขาหมูนะครับ อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยครับ แต่ใครอยากรู้ว่าทำยังไงตามไปดูกัน วัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ มี ขาหมูเผา แล้วก็มีผักครับ ตะไคร้ใบมะกรูดข่า ใบกะเพรา ต้นหอมครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ครับเปิดไฟตั้งเตากระทะครับ <coughs> ใส่ขาหมูที่เราหั่นไว้ลงไป ตามด้วยเครื่องครับ เครื่องที่เราโขลกไว้ครับ ใส่ลงไป ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ลงไปครับ โอเค นี่ครับ เป็นเครื่องที่เราโขลกไว้ ใส่ลงไป เราใส่เกลือเข้าไปด้วยนะครับ ในเครื่องของเรา ตอนที่เราจะโขลกนะครับ เราใส่เกลือเข้าไปแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนการ คั่วหมูให้สุกก่อนนะครับ คั่วหมูให้สุก เดี๋ยวปิด ระหว่างคั่วหมูนะครับ อาจจะต้องใส่ใบ นี่ครับ ใส่ใบ มะกรูดลงไปด้วยครับ โอเค ใส่ใบมะกรูดลงไป ประมาณนี้ครับ จากนั้นผมจะเติม น้ำปลาร้า ปรุงไปเลยครับ คั่วไปกับ ขาหมู โอเค นี่ครับ คั่วจนกว่าหมูจะสุกนะครับคั่วไปเรื่อยๆ หอมแล้วครับกลิ่นเริ่มหอมแล้วข้างล่างเนี่ย โดนความร้อนไปกับเครื่องเราครับ ระหว่างนี้รอกระทะให้ร้อนกว่านี้ก่อนนะครับ ตั้งกระทะไว้ตรงกลางครับ ให้กระแสให้ให้ แม่เหล็กแรงดันไฟฟ้าทำงานดีๆครับ ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมออกมาแล้วครับ คั่วครับ คั่วต่อไปให้หมูสุก ทำการคั่วให้หมูสุกกันครับ นี่เมนูกับข้าวทำง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ทำกับข้าวกินเองครับ ทำหนึ่งคาบกินได้สามคาบเลยครับแบบนี้ ลงทุนประมาณร้อยกว่าบาทครับ เฉลี่ยแล้วตกคาบละสามสิบกว่าบาท ถ้าใครทำกับข้าวกินเองได้ครับ เราก็จะประหยัด ลงไปได้อีกครับ ในยุคนี้สมัยนี้ครับข้าวของแพง แต่ถ้าใครไม่ชอบทำก็ซื้อกินก็ได้ครับอาจจะแพงหน่อย ระหว่างนี้คั่วหมูไปอีกครับ คุยขี้โม้เยอะเกินแล้วครับเมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ครับคั่วหมูไปเรื่อยๆครับให้สุกครับ เดี๋ยวสุกประมาณนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปฮะ เพื่อจะ ให้หมูมันเปื่อยครับ ต้องเติมน้ำต้มแช่ทิ้งไว้หน่อยจากนั้นก็จะเป็นการ ให้เครื่องทั้งหมดเข้าเนื้อของเนื้อหมูครับ เนื้อขาหมูนี่ นี่ผมทำให้ชิ้นพอดีคำเลยครับชิ้นที่น่ากินพอดีเลยครับ จังหวะเปื่อยก็น่าจะอร่อยพอดีครับ เต็มคำต้องบอกว่าชิ้นเต็มคำ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับ ระหว่างที่เราคั่วเนื้อก็จะเปลี่ยนสีไปแล้วครับตอนนี้ กลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ เดี๋ยวคั่วไปอีกสักพักหนึ่งครับให้หมูสุกกว่านี้ครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ โอเค คั่วหมูต่อไปให้สุกกว่านี้นี่ครับ คั่วเครื่องกับ น้ำปลาร้าจะมีเกลือกับน้ำปลาร้านะครับที่ผมใส่ไปก่อน แล้วก็คั่วหมูให้สุก ฮะเริ่มร้อนแล้วครับ เริ่มร้อน โอเค จะให้หมูประมาณนี้ครับต่อไป เราจะเติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำให้ท่วมเนื้อหมูเลยนะครับแล้วก็ ประมาณนี้ครับ น้ำให้ท่วมเนื้อหมูเลยนี่ครับ ทำกินเอง ล้างพวกเครื่องพวกอะไรนะครับเสียดายมันครับต้ม ตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้สรรพคุณดีมากครับ โอเคไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะปรุง เครื่องปรุงที่ใส่นะครับนี่ ผงนัวครับ ผงนัวลงไปหน่อย ใส่แค่นี้ครับสามอย่างพอ มีผงนัวเกลือแล้วก็ น้ำปลาร้าใส่ลงไปก่อนครับส่วนน้ำปลา หรือเราจะปรุงรสเพิ่มเติมจะใส่ทีหลังนะครับ โอเคครับ ระหว่างนี้รอให้ หมูของเราเปื่อยนะครับปิดฝาหม้อไปก่อน เดี๋ยวเราไปทำผักกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเตรียมผักของเราที่จะ ใส่ กับคั่วขาหมูแล้วนะครับ โอเค ไปกับเขา เดี๋ยวแบ่ง โอเคครับตอนนี้เวลาของเราผ่านไป ยี่สิบนาทีแล้วครับโอ้น้ำลดลงหมูเปื่อยแล้วครับ กลิ่นหอมฟุ้งนะครับ ขอคนนิดนึงครับโอ้น้ำหมด หมูเปื่อยอย่างเนี้ยหมูหมูใกล้เปื่อยแล้วครับ โอ้น้ำน้ำเกือบหมดครับทุกคน ขอชิมน้ำก่อน นัวมาก คั่วหมูครับน้ำน้อยๆของเราวันนี้ ต่อไปใส่ผักเราลงไปครับ นี่ ใส่ผักเติมน้ำปลาเพิ่มกลิ่นหอมหน่อย นัวแล้วนะครับ ไม่ต้องเติมเยอะครับแค่เพิ่มกลิ่นหอมของ รสน้ำปลาจากนั้นคน คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็ทานได้แล้วครับ นี่ ทานได้แล้วครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับแกงคั่วหมูของเราวันนี้ หอมเลยครับ แต่น้ำน้ำเหลือน้อยแล้ว อุ้ยหอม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  เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับ เมนูของเราเสร็จแล้วครับวันนี้ เมนูแกงคั่วขาหมูครับ คั่วขาหมูของเราวันนี้เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมทานครับผมโอเคครับไปทานด้วยกันนะครับสวัสดีครับ